Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชลน่านมั่นใจ ศาลรัฐธรรมนูญตีกลับให้รัฐสภาแก้ไข ปมหาร 500 ชี้พรรคเล็กฆ่าตัวเองทางอ้อม โว พร้อมซักฟอกรัฐบาลแล้ว มั่นใจมีรัฐมนตรีหลุดเก้าอี้กลางสภา เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 ที่พรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงสูตรคำนวณสส.บัญชีรายชื่อ หาร 500 อาจทำให้พรรคเพื่อไทยไม่ได้สส.บัญชีรายชื่อเหมือนการเลือกตั้งในปี 2562 ว่า ไม่น่าเหมือนเดิม แม้จะคำนวณแบบจัดสรรปันส่วนผสม มีสส.พึงมี โดยเอาสส.เขตมาลบกับสส.พึงมี เพื่อให้ได้สส.บัญชีรายชื่อนั้น หากเราสู้ในนามพรรคเพื่อไทย และวันนี้ประชาชนคับแค้นมากในการบิดเบือน ทำลายล้างระบอบประชาธิปไตย เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองของผู้มีอำนาจ ซึ่งประชาชนจะสั่งสอน ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจะได้ประโยชน์มากกว่า 15 ล้านเสียง ขึ้นอยู่กับการสื่อสารกับประชาชน โดยเราหวังถึง 18 ล้านเสียง ผมยังมั่นใจลึกๆว่าศาลรัฐธรรมนูญ ศาลฎีกาจะส่งข้อทักท้วงเป็นความเห็นมาว่าสิ่งที่รัฐสภามีมติแก้ไขตามมาตรา 128 ขัดกับมาตรา 91 ขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ระบุว่าไม่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้ เพราะไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ก็เป็นหน้าที่ของรัฐสภาที่จะต้องกลับมาพิจารณาภายใน 30 วัน เพื่อแก้ไขให้สอดคล้องกับข้อทักท้วงนั้นตามสมควรแต่หากยังจะตะแบงต่อเพื่อเอาใจคนชอบหาร 500 ก็ได้ แต่ต้องคำนวณเป็นสัดส่วนทางตรง ทอนให้เป็น 100 ให้ได้โดยไม่เกี่ยวข้องกับเขต แบบนี้ถึงจะชอบด้วยรัฐธรรมนูญ นายแพทย์ชลน่านกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ